คืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนโดย น้ำหอมวันทอง Car Perfume น้ำหอมสำหรับรถยนต์ ไม่ฉุน ไม่แพ้ การันตีโดยผมณัฐผี ฟังรายการสดพร้อมกัน ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลาสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันครับ ตอนนี้คุณปังปอนอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีครับ คุณปังปอน
สวัสดีครับพี่นัทพี่
สวัสดีครับเนื้อตั้งชื่อเรื่องว่ามหายันต์มนต์คนทรามเป็นยังไงครับ
ครับผม ใช่ครับพี่อัน
เชิญเลยครับ
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของเพื่อนนะครับของของเพื่อนที่ชื่อตีนะครับพี่ซึ่งได้มานั่งแคมปิ้งกินเล่นอะไรกันหลังอู่นี่แหละทีนี้เนี่ยไอ้เจ้าตีก็จะรู้จักกันไม่นานเลยครับตีเนี่ยมันก็มันเห็นเราทำเปิดกิจการเนาะทำอู่มันก็คิดถึงพี่ชายมันมันก็เล่าเรื่องให้ฟังก็ทั้งหมดก็เป็นอย่างนี้ครับพี่
อืม ครับ
คือเรื่องเริ่มต้นเลยเนี่ยเรื่องนี้จะมีพ่อแม่นะครับแล้วก็พี่จอมเนี่ยตัวต้นเรื่องถัดมาเนี่ยจะเป็นพี่ปา
อืม
แล้วก็คนสุดท้ายคือตีนะครับ
อืม
ทั้งหมดเนี่ยเป็นชื่อจริงทั้งหมดนะพี่
ครับ
อ่าเรื่องนี้ผมจะแบ่งเป็นหลาย part หน่อยนะครับเพราะว่ามันมีหลายประเด็น
อ้อ
อ่าเริ่มต้นเลยคือต้นเรื่องเลยก็คือพี่จอมเนี่ยผมขอเล่านิสัยของพี่จอมแกก่อนเนาะ
ครับ
แกเนี่ยเป็นคนนิสัยดีครับอัธยาศัยอัธยาศัยดีขยันนะครับเพื่อนฝูงเยอะอะไรอย่างนี้ก็คือแบบเป็นผู้นำครอบครัวได้ครับง่ายๆแกก็เป็นคนดีแหละ
อืม
อ่าก็คือเริ่มเริ่มเรื่องเลยก็คือสาเหตุเนี่ยที่พี่พี่จอมเนี่ยแกชอบสักเสกเลขยันต์ครับพี่
อืม
ก็จุดกำเนิดก็คือแกเนี่ยได้ไปเจออาจารย์คนหนึ่งนะครับที่อ่าไปสวดพันยักษ์เนาะแกก็ไปเจออาจารย์ที่ข้างๆกันน่ะที่เขาสวดพันยักษ์ซึ่งพี่จอมเนี่ยแกสนใจในเรื่องสักเสกเลขยันต์อยู่แล้วแกก็เลยเดินได้เดินเข้าไปหาอาจารย์คนเนี้ยก็ขอสักสักด้วยอะไรอย่างนี้
อืม
ทีนี้พอแกสักเสร็จปุ๊บแกก็แบบแกชอบอ่ะแกชอบอาจารย์คนนี้ไม่ว่าจะเป็นลีลาการพูดการอะไรอย่างนี้ก็ขอฝากตัวเป็นศิษย์เลยละกันอืม
ครับ
ทีนี้ผ่านมาสักช่วงหนึ่งนะครับพี่จอมเนี่ยแกก็ได้ติดต่อกับอาจารย์คนนี้ก็คืออาจารย์อยู่ที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยอาจารย์คนนี้ก็จะตอบว่าเอาอยู่ที่จังหวัดนี้นะ
อืม
พี่จอมเนี่ยไม่ว่าจะใกล้ไกลแค่ไหนเนี่ยแต่การที่แกชอบสักเสกเลขยันต์เนี่ยแกก็จะไปทุกที่ครับที่
ไปหมดเลย
ใช่ครับที่อาจารย์คนนี้ไปอ่าจนจนสนิทแหละครับจนสนิทกับอาจารย์เลยดีกว่าทีนี้เนี่ยพี่จอมเนี่ยแกก็ได้ไปฝึกงานจนเสร็จแล้วอะไรอย่างนี้แกก็มีทุนติดตัวมาเนาะแกก็มาเปิดกิจการของตัวเอง
อืม ครับ
แกเนี่ยพอเปิดกิจการไปสักระยะหนึ่งแกก็มีลูกค้าเข้าเยอะนั่นแหละ แกก็นึกขึ้นได้ว่าเออแกอยากสักเพิ่มเนาะแกจึงนัดอาจารย์มาที่ที่อู่แก ทีนี้พอได้ติดต่ออาจารย์มาเสร็จปุ๊บ อาจารย์แกก็มาหา พอมาหาเนี่ยแกก็ แนะนำให้พ่อแม่แกเนี่ยและดึงเพื่อนๆที่รู้จักมามาสักด้วย
อ้อ อ้อ
อ่าทีนี้พออาจารย์เห็นว่าเออมาหาพี่จอมแล้วเนี่ยรู้สึกว่า พี่จอมเนี่ยแนะแนะนำคนนู้นคนนี้มาเนี่ยมันรู้สึกรู้สึกว่ารายได้เขาดีอย่างเงี้ยครับ
อืม
แกก็มาบ่อยขึ้น ทีเนี้ยพอมาบ่อยมาบ่อยเนี่ยพี่จอมแกก็ไม่ไม่ว่างที่จะมารับแกใช่ไหมครับเพราะแกก็ต้องทำงานแกด้วย ทีนี้อาจารย์เนี่ยแกด้วยความว่าเกรงใจพี่จอมมาแหละ แกก็เลยอยากให้พี่จอมเนี่ยเช่าโรงแรมให้แกหน่อย ให้ให้สักลูกศิษย์จะได้มาหาง่ายๆเนาะ
อืม อืม
อืมทีนี้ก็ พอพี่จอมเนี่ยแกเปิดโรงแรมให้พี่จอมแกก็เลยแนะนำพ่อแม่เนี่ย ไปสักกับอาจารย์ไหมเผื่อจะได้เสริมบารมีครอบครอบครัวเราเนี่ยมันจะได้ แบบ
ดีขึ้นอืม
มั่งมีอะไรกับเขามั่งอ่าประมาณนี้ ทีนี้รวมถึงแฟนพี่จอมด้วยคนหนึ่ง อ่าแฟนพี่จอมก็อยากสักเนาะ เขาก็แนะนำอ่ะแล้วแต่เธอถ้าอยากสักก็ไปอะไรอย่างนี้ พี่จอมก็ไปส่งแฟนตัวเองเนาะ ที่ไปที่โรงแรมเพราะว่าพ่อกับแม่แกไปก่อนหน้านั้นแล้วไปสัก ก็คือไปอยู่ที่โรงแรมนั่นแหละ ทีนี้พอพ่อกับแม่แกสักเสร็จเนี่ย กับลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเขาสักเสร็จอะไรกันแล้วเนี่ยแกก็ทยอยกันกลับ ทีนี้จะเหลือคิวแฟนของพี่จอมเนี่ยเป็นคนสุดท้าย ก็คือเหมือน อยู่กันสองคนนะครับสองต่อสอง อืมอันนี้เราจะเฉลยตอนท้ายแล้วกัน
อืม
พอผ่านมาเนี่ยช่วงเวลาหนึ่ง อาจารย์น่ะแกก็มาหา แล้วก็เอาของดีมาฝากให้พี่จอมแล้วก็คือเออเนี่ยอาจารย์มีของดีจะให้นะ แกก็จะอ่าแกก็ยื่นผ้ายันสีแดงให้หนึ่งห่อ แล้วก็ผ้าขาวหนึ่งห่อแกบอกผ้าแดงเนี่ยเอาไปผูกกับต้นไม้ต้นใหญ่ที่อยู่หน้าอู่นะ
ครับ
อันเนี้ยมันจะกันสิ่งไม่ดีเข้ามา ส่วนห่อสีขาวนี่ก็คือห่อเงินห่อทองให้ไปฝังไว้ข้างที่ดินตรงไหนก็ได้อะไรอย่างนี้ อ่าพี่แกก็ทำตามอย่างที่อาจารย์แกสั่งอะแหละ หลังจากที่ได้ของนั้นมาครับพี่ มันก็มีแต่เรื่องไม่ดีเข้ามาหาแก อย่างเช่น มีปัญหากับแฟนเอ่ยการงานการเงินติดขัด ครอบครัวทะเลาะกันบ่อย มีแต่เรื่องปวดหัวที่พี่จอมต้องมานั่งรับผิดชอบ อ่าก็คือ สรุปง่ายๆก็คือครอบครัวแตกแยก
อืม
แฟนก็ดันมาขอเลิกตีตัวออกห่าง
อืม
ทางพ่อแม่ก็สร้างแต่ปัญหา ทีนี้พี่ปาเนี่ย แกก็ขอหนีไปทำงานต่างจังหวัดจังหวัดหนึ่งแล้วกัน ทีเนี้ยพี่จอมแกก็เครียด แกก็ไม่รู้จะปรึก ไปปรึกษาใครอะเนาะ ปัญหามันรอบตัวเกิน ทีนี้แกก็คิด คิดขึ้นได้แหละ จึงได้ติดต่อหาอาจารย์ ไม่ว่าจะโทรหา ไม่ว่าจะโทรหาทักแชต อาจารย์เนี่ยก็จะตอบกลับโดยการให้กำลังใจ การพูดคารมดี ให้แบบให้เรามีกำลังใจนะครับ
อืม
แกก็ อ่า สบายใจมา ช มาหน่อยหนึ่ง พอผ่านมาเนี่ยไม่นานเนี่ย พี่ปาเนี่ย ก็โทรมาบอกพี่จอมว่า ตัวเขาเนี่ยน่าจะโดนที่ทำงานทำของใส่
อืม
ซึ่ง ซึ่งบอก บอกไว้ก่อนนะครับ พี่ พี่ พี่ปาเนี่ยแกไปทำงานบริการตอนกลางคืนเนาะ แกก็หน้าตาดีอะครับ อ่า ทีนี้แกก็ได้ อยาก อ่า แกเล่าว่า ทุกครั้งที่แกกลับมากา ห้องแกเนี่ย รู้สึกว่าเหมือนโดนผีอำตลอดเวลาเลย ปกติไม่เคยโดน
อืม
ไม่เคยเจอ
อืม
อ่า อำเนี่ยในลักษณะก็คือเป็นร่างสีดำอะค่อมตัวแกแบบพยายามอยากจะมีอะไรกับแก อะไรเงี้ย บางทีก็อยากจะมาบีบคอแก
ครับ
แกก็ดิ้น ๆ ๆ มาประมาณ สาม วันนี่แหละ ทีนี้แกก็เลยได้ปรึกษาพี่จอมว่า อยากหาคนมาช่วยถอนของหน่อยอะ ทีเนี้ย อ่า แก พี่จอมก็เลยบอกว่า มันก็พอมีแหละ ก็คืออาจารย์เรานี่แหละที่สักยันต์แกก็รับแก้ อืม ทีนี้พี่จอมแกก็เลยติดต่อไปหาอาจารย์ให้ช่วย
อืม ครับ
อาจารย์ก็ตอบว่า อ่า โอเคนะ เดี๋ยวอาจารย์จะไปช่วยเอง อะไรอย่างงี้ ของแค่นี้มันจิ๊บ ๆ อ่า ทีนี้ก็คือพี่จอมเนี่ยก็ให้พี่ปาเนี่ยกลับมาบ้าน อาจารย์น่ะก็มาช่วยโดยการถอนของออก โดย คืออาจารย์เนี่ยจะต้องบอกว่าต้องมีอะไรกับคนทำพิธีด้วยนะครับ ของถึงจะดีขึ้น
อืม โอ้โฮเออ
อันจริง ๆ ครับ
เออ
ต้องมีอะไรด้วย ด้วยกันครับ ของถึงจะดีขึ้น เพราะว่า
ครับ
แกเอาของออกไปบางส่วนแล้ว ทีเนี้ยแกอะจึงได้บอก บอกพ่อกับแม่ของพี่จอมเนี่ยว่า ถ้าอยากให้พี่ปาแกดีขึ้นเนี่ย ก็ต้องยินยอมนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือถามครอบครัวก่อนนะครับ ครอบครัวก็โอเค ยินดีถ้าลูกสาวเขาหายนะ เขาก็ ก็ยอม แต่ทีนี้พี่ปาแกก็ดีขึ้นนะครับตามลำดับ แกก็กลับไปทำงานต่อ <coughs> พอช่วงเวลาผ่านไปช่วงหนึ่งก็พี่จอมเนี่ย แกก็ทำงานไปสักระยะหนึ่ง ทีนี้แกมา มาฝันครับว่า หน้าอู่แกเนี่ย ทางเข้ามันมีกระหังอยู่ สอง ตัว
อืม
ซึ่งขวางหน้าอู่แกอยู่ คือ คือแบบในฝันแกเนาะ แกก็จะโดนกระหัง สอง สอง ตัวนั้นน่ะ อ่า ทำร้าย ทีนี้แกก็สะดุ้งตื่น แกก็มาเล่าให้พ่อแม่แกฟัง พ่อแม่แกบอกว่า ถ้าฝันอย่างเงี้ยมันคือลางไม่ดีนะลูก
ครับ
ถ้าฝันแบบเนี้ยเนาะ พี่จอมแกก็เครียดหนักเลย จากที่มันเครียดๆอยู่แล้ว จะเอาต่อยังไงดีวะ อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้พอหาทางออกไม่ได้ แกจึงได้โทรติดต่ออาจารย์ แต่แปลกครับ ช่วงนั้นอาจารย์จะตัดสายทิ้ง และส่งแชทนะครับ เฟซบุ๊กอะเนาะ ให้ให้พิมพ์อย่างเดียวในแชท อาจารย์บอกช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลย และอาจารย์ก็เหมือนพยายามตีตัวออกห่างจากพี่จอมอะครับเหมือนไม่อยากจะติดต่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยพี่จอมเลยถามพ่อแม่ว่ารู้จักพระที่พอมีวิชาอะไรบ้างไหมให้มาช่วยดูอู่ให้หน่อย แม่ก็บอกว่าพอมี แกก็เลยถ่ายรูปหน้าอู่อะไรของแกเนี่ยไปให้หลวงพ่อที่แกรู้จักดู พอหลวงพ่อเห็นนะหลวงพ่อก็มาเลยครับถือบาตรน้ำมนต์มาเลย
อืม
แกว่าดูจากรูปอะพอมาถึงทางเข้าอู่ อู่พี่จอมก็เลยพูดว่าเนี่ยทางเข้าอู่อะโดนคุณไสยเล่นงานเขาแล้ว
อืม
ทีนี้ท่านจึงบอกว่าอ่าโอเคงั้นเดี๋ยวพรมน้ำมนต์ไปก่อนแล้วกันอะไรอย่างนี้ แกก็ไล่พรมตั้งแต่ทางเข้าอู่จนถึงห้องพักพี่จอมครับ
ครับ
ซึ่งมันก็มีเหตุการณ์ประหลาดประหลาดเกิดขึ้นก็คืออ่าบางจุดที่พรมน้ำมนต์ไปครับพี่ ก็จะมีเขาเรียกดินมันกลายเป็นสีดำอะครับ มีจุดเป็นจุดจุดหนึ่ง
อืม
ซึ่งพระเนี่ยบอกให้ตรงนี้แหละ ขุดเลย พ่อก็ได้ทำการพ่อของพี่จอมก็ได้ทำการขุดขึ้นมา อืม พอพ่อกำลังอ่าแกขุดขึ้นมาเนี่ย มันเป็นผ้าห่อสีขาวครับ แต่ไม่รู้ว่าข้างในนั้นเป็นอะไร
อืม ครับ
พ่อเนี่ยกำลังกำลังแกะออกมั้ง ทีนี้ แกเห็นว่ามันเป็นชิ้นเหล็กเหล็กโลหะครับ มันดำๆอย่างเงี้ย แต่ว่ามันมีอักขระเขียนอยู่ ก็สรุปข้างในนั่นก็คือเป็นบาตรแตกครับ
ครับ
อืม อ่าพ่อพี่จอมกำลังจะเอามือจับหยิบขึ้นมาเลยแต่หลวงพ่อห้ามไว้ก่อนว่าอย่าหยิบนะ ถ้าหยิบแล้วมันจะเข้าตัว ทีนี้ อ่า หลวงพ่อเนี่ย ก็เลยหันไปเห็นผ้ายันสีแดงครับ อ่า ที่เป็นลายเสือที่อาจารย์เขาให้ไว้อะ
อืม
เขาบอกว่าไอ้ผ้าผืนนั้นน่ะ ให้เอาออกมาเลย ไอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงอยู่ในต้นไม้ใหญ่นั่นน่ะเขาจะออกมาช่วยเราก็ช่วยไม่ได้ เพราะเราไปสะกดเขาไว้อะไรอย่างนี้ แม่ก็เลยถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ พี่จอมแกก็หน้านิ่งแล้วตกใจครับ แกก็ได้พูดเฉลยเลยว่า สิ่งที่เห็นที่มีปัญหากันเนี่ย คือเขาเป็นคนเอามาฝังเอง
อุ๊ย
แล้วก็มา มาติดเอง ซึ่ง ซึ่งพ่อแม่เขาไม่รู้นะครับ ว่าเอาผ้ายันต์มาจากไหน แล้วก็ห่อสีขาวเอามาเอามาฝังตอนไหน
อ้อ
เขา คือเขาไม่รู้
อ้อ อ้อ
อืม อาจารย์ เขาบอกว่าอาจารย์น่ะ เป็นคนให้เขาเอามาฝัง
ครับ
แล้วก็ผูกผ้ายันต์สีแดงไว้กับต้นไม้ เพราะว่าเผื่อจะให้มีสิ่งดีๆอะครับ เข้ามาในอู่ แต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ หลวงพ่อก็เลยได้เอาสิ่งไม่ดีเนี่ย ไป ท ไปเผาทำพิธี และแนะนำให้ทุกคนในครอบครัวอะพี่ ให้ไปทำบุญใส่บาตรให้ครบ เจ็ด วัน แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้น
อืม
และในตอนนั้นอะพี่ พี่จอมอะ แกก็เริ่ม โมโห โมโหแล้วว่าทำไมอาจารย์น่ะถึงทำแบบนี้ แกก็เก็บเรื่องนี้เอาไว้ในใจก่อน แล้วก็ไปได้ ได้ไปทำบุญใส่บาตรตามที่พระบอกจนครบ เจ็ด วันนะครับ ทีนี้ทาง พี่ อ่า ครอบครัวของพี่จอมเนี่ย ก็ชีวิตก็เริ่มดีขึ้นนะครับ เป็นระดับ ระดับ ระดับ ระดับไป อ่า เวลาผ่านไปไม่กี่เดือนพี่ปาก็โทรมาบอกพี่จอมว่า อาจารย์เนี่ยแก้ของยังไงไม่เห็นดีขึ้นเลย ดีได้ไม่กี่วันก็เป็นอีก และต้องไปลงเสน่ห์กับอาจารย์หลายครั้ง
อืม
ไม่รู้อาจารย์หลอกไหม ไม่รู้อาจารย์มีวิชาจริงไหม พอพี่จอมรู้ก็เลยให้พี่ปาเนี่ยกลับมาบ้าน เพื่อจะพาไปหาหลวงพ่อที่เคยมาช่วย มาช่วยไว้อะครับ
ครับ
พอมาถึงบ้านเนี่ย พี่ปาเนี่ยสภาพคือแบบดำผอม
โอ้ โอ้
หน้าตาไม่มีราศีเลย ก็คือจากคนที่สวยครับพี่ อืม พอวันถัดมาเนี่ย ครอบครัวก็พาพี่ปาเนี่ยไป ไปที่วัดไปเจอหลวงพ่อเนาะ หลวงพ่อท่านก็พูดสวนมาเลยว่า โอ้โห ลูกสาวนี่โดนหนักเลย แต่ไม่เป็นไร หลวงพ่อพอช่วยได้ ท่านน่ะจึงได้ไปหยิบสร้อยมาเส้นหนึ่ง อ่า เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ให้แก ก่อนที่แกจะคล้องอ่ะ คล้องคออ่ะ แกก็เริ่มกลัวก่อนสั่นก่อน
อืม
อืม พอพ่อคล้องคอแกปุ๊บแกกรี๊ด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 จนสลบอะครับ แล้วพอแกได้มีสติขึ้นมาหน่อยหนึ่งหลวงพ่อก็ให้ดื่มน้ำมนต์ต่อ
ครับ
อ่า แล้วแกก็อ้วกออกมาครับ เป็นน้ำดำๆอม อมเหลืองอ่ะมันเหม็นเหม็น
อืม อืม
เหม็นหน่อยอย่างเงี้ย แกอ้วกจนแกหมดแรงครับ หลวงพ่อจึงบอกถ้าอยากหายขาดเนี่ย ต้องให้ลูกสาวเนี่ย นุ่งขาวห่มขาว ถือศีลสามเดือนนะ
ครับ
และรักษาไปด้วยถึงจะดีขึ้น ซึ่งทางครอบครัวก็ยินดีครับ ให้หลวงพ่อเนี่ยช่วยดูแลให้ทีอะไรอย่างนี้ อ่ะ ทีนี้ก็ผ่านมาเป็นเรื่องของพี่จอมต่อ พี่จอมเนี่ยแกก็ตามง้อแฟนนะครับ จน จนได้พูดคุยกันนะครับ ปรับความเข้าใจกัน พอง้อคืนดีมา มาได้แล้วเนี่ย พี่ พี่จอมเนี่ยก็ได้ถามไถ่แบบว่าทำไมถึง อ่า ตีห่างออกมาขอเลิก อะไรอย่างงี้ ซึ่งแฟนแกเนี่ยก็ได้เล่าความจริงทั้งหมดอะครับให้แกฟังว่า ทำไมถึงตีตัวออกห่าง ขอเลิกรา อะไรเงี้ย ทั้งหมดเป็นแผนของอาจารย์ครับ
อืม
ที่แกวางแผนไว้อยู่แล้ว <coughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับพี่
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร
<coughs>
อ้อ อ้าว ค่อย ๆ นะ
อากาศมันเปลี่ยนพี่ โทษทีครับ
เข้าใจ ๆ ๆ
ครับ ก็ทั้งหมดอะมันเป็นแผนของอาจารย์นะครับ ก็ พี่นัทจำที่ อ่า เขาสัก สักให้แฟนพี่จอมได้ไหมครับที่โรงแรม
จำได้ครับ
ครับ ที่ สองต่อสอง เนาะ อ่า แก แฟนพี่จอมเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่า อาจารย์เนี่ยเขาบอกว่า พี่จอมเนี่ยชอบลูกศิษย์เขา อะไรอย่างงี้
อ้อ
ลูกศิษย์เขาสวย แล้วก็เอาอดีตของพี่จอมเนี่ยมาเล่า มาเล่าให้ อ่า แฟนพี่จอมฟัง ทีนี้แฟนพี่จอมก็ โอ้โฮ มันทำไมมันเป็นอย่างงี้ อย่างงั้น ก็คือเป่าหูอะครับพี่
อืม
เป่าหูแบบให้เกียรติพี่จอม อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เนี่ยหลังจากที่ อ่า ขอเลิกราจากพี่จอมเนี่ย อาจารย์คนเนี้ยก็ให้เงินแฟนพี่จอมเนี่ยมา ไปหาห้องเช่าอยู่ ซึ่งอาจารย์คนเนี้ยก็ได้แอบ แอบมาหาแฟนพี่จอมนะครับ
อืม
ก็พาแฟนพี่จอมไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ไป สองต่อสอง ครับ แล้วก็ แฟนพี่จอมก็สารภาพเลยว่า มีครั้งหนึ่งที่โดนอาจารย์ล่วงเกินไป หนึ่ง ครั้งนะครับ
อืม
อันนี้ก็คือ แกก็บอกสาเหตุนะครับว่า ตอนนั้นคือแกควบคุมตัวเองไม่ได้ อันนี้เรื่องจริงไม่จริงไม่ ผมไม่รู้นะครับ ผมฟังจากเขาเล่ามา
อ้อ
ก็คืออาจารย์คนเนี้ยพูดอะไรแกก็เหมือนเชื่อทุกอย่างอะครับเชื่อไปหมดเลย
ครับ อืม
อืม อา ผ่านมาสักพักหนึ่งเนี่ย พี่จอมเนี่ยแกรู้ทุกอย่างแล้ว จากที่เคยศรัทธาอะพี่ ก็กลายเป็นความแค้นของแกเลย
อืม
แกจึงได้วางแผนกับเพื่อนแกอีก สอง คนนะครับ ซึ่งผมไม่ขอเอ่ยนะครับว่า สอง คนคือใคร
ครับ
อืม พี่จอม
อา
<coughs> ขอโทษนะครับ
ครับ ๆ ค่อย ๆ นะ
ครับผม พี่จอมเนี่ยเลยฝากให้เจ้าตี๋เนี่ยให้ดูแลกิจการแทนที แล้วก็ดูแลพ่อแม่ด้วยนะ พี่จะไม่อยู่สัก สองสาม เดือน อะไรประมาณนี้
ครับ
อา หลังจากที่วางแผนกันเนี่ย แกกับพรรคพวกก็ข้ามมาอีกจังหวัดหนึ่งครับ ซึ่งเป็นจังหวัดที่อาจารย์คนเนี้ยอยู่
อืม
พี่จอมและเพื่อนๆเนี่ยก็ได้ทำการแบบดูการใช้ชีวิตประจำวันของอาจารย์คนนี้ว่าอยู่ช่วงไหนออกจากบ้านช่วงไหนแล้วก็อยู่กับใครทำอะไรยังไงอะไรประมาณนี้
ครับ
พอได้เวลาที่เหมาะสมนะครับที่แกรอเวลามานานเนี่ยแกก็ได้ลงมือสังหารอาจารย์คนนี้ครับ
หือ
ด้วยอาวุธอาวุธไร้เสียงที่อันตรายหนึ่งชนิดนะครับเข้าจุดสำคัญเลยยังไงก็ไม่รอดทีเนี้ยพี่จอมเนี่ยแกจึงได้ทำลายหลักฐานแล้วกลับมาบ้านนะครับมาเล่าความจริงให้พ่อแม่ฟังว่าพ่อแม่ผมฆ่าคนตายนะผมฆ่าอาจารย์ชั่วคนนั้นผมล้างแค้นได้แล้วนะคนเลวๆแบบเนี้ยมันสมควรแล้วแม่จากที่พ่อแม่ได้ฟังก็อึ้งกันหมดแหละครับตี๋เต๋อนี่คือคนในครอบครัวคือตอนแรกยังไม่เชื่อนะครับแต่ว่าเขาดูจากน้ำเสียงอะไรนะพี่จอมแกพูดเรื่องจริง
ครับ ครับ
จากนั้นเนี่ยพ่อแม่แกเนี่ยก็เลยพาพี่จอมเนี่ยไปมอบตัวครับแล้วก็พี่จอมก็ได้รับโทษทางกฎหมายครับในในที่สุด
อืม อืม
อ่าหลังจากที่พี่จอมเนี่ยขอย้อนไปหน่อยนะครับหลังจากที่พี่จอมแกสังหารอาจารย์คนนี้เนี่ยแกได้พูดคำหนึ่งกับเพื่อนแกนะว่าอาคมหรือจะมาสู้แรงอาฆาต
ครับ อืม
ก็ทั้งหมดก็จบประมาณเท่านี้พี่เท่าที่ผมย่อย่อมานะจริงๆมันยาวกว่านี้
แล้วตอนนี้ แล้วตอนนี้พี่จอมเป็นยังไงอะครับ?
พี่จอมก็เหลืออีกแค่ปีกว่าๆพี่ก็จะได้ออกมาโลกข้างนอกครับ
โอ้
โดนโดนโดนคดีพี่ก็คือแกรับสารภาพคนเดียวไงครับ
อา อืม ๆ
แกเป็นแกรับสารภาพว่าแกทำคนเดียว
จริง ๆ
คืออันเนี้ยมันมันมีหลาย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 ข้อพี่
อื ม ๆ ๆๆ
ทุกอย่างมันมีคำตอบหมดครับแต่ว่าผมย่อมาเฉยเนี่ย
ครับ เข้าใจเนาะ เอ่อ ขอโทษนะแฟนพี่จอมก็โดนล่วงละเมิดเหมือนกันถูกไหม?
ใช่ครับ
เนี่ย โอ้โฮ มันน่ากลัวตรงนี้แหละครับ อย่างที่บอกก็คือ แน่นอนไปทำ ไปทำของหรือว่านู่นนี่ ทุกคนอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเนาะ
ใช่ครับแค่เรื่อง
ทุกคน อืม
จุดเริ่มต้นแค่เรื่องสักยันต์นี่แหละพี่
อืม บางทีไปจ
มันมัน
ไปจไปเจออาจารย์ที่ไม่ดีนี่ก็ โอ้โฮ ปวดหัวเหมือนกันนะ แล้วเรื่องพวกนี้มันไม่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยอะ มันก็จะเป็นแบบปากต่อปาก บอก ๆ ต่อกันมา ผมเชื่อเหลือเกินว่า บางคนที่แบบไม่รู้อะไรเลยก็ไป ๆ ๆ เฮโลกันไปนู่นนี่นั่น แต่สุดท้ายเนี่ยต้องมาเสียเงินด้วย เสียตัวด้วยเนี่ย แล้วก็ชีวิตครอบครัวก็พังเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
เออ จากเป็นผู้ถูกกระทำ ตอนนี้กลายเป็นผู้กระทำเขาเอง
คืออันเนี้ยพี่นัทครับ ผมจะบอกว่า
อืม
ตี๋เล่าให้ฟังนะครับว่า เพื่อน เพื่อนพี่จอมเนี่ย แกเคยฟังจากพี่จอมพูดว่า แกเนี่ยเสียใจเรื่องเดียวนะครับ เรื่องที่พ่อแม่ไปกราบไหว้อาจารย์คนนี้อะครับ
อืม
กราบเท้าเนี่ย
ครับ
แก แก แกบอกว่าแกเนี่ยเป็นคนผิดนะครับ ที่ดึงพ่อแม่ไป ไปอย่างงั้นน่ะ
อืม อืม
จาก จากศรัทธาพี่
เออ
ก็มี ก็กลายเป็นความแค้นอะ มีทั้งการหักหลัง
ครับ
การเหยียดหยาม กิเลสตัณหา สุดท้ายก็หล่อหลอมความแค้นอยู่ดี
อืม
เปลี่ยนคนดีนี่กลายเป็นปีศาจเลยอะ
ครับ ก็
ผมฟัง
เออ
ผมฟังแล้วพี่ตอนแรกผมก็ โอ้โฮ มัน <tsk> มันบางอย่างเราก็ไม่สามารถพูดออกรายการได้เนาะ
ครับ
ผมก็เลยเอาเฉพาะบางส่วนนี่มา
อืม อ้าว นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดเนาะ มหายันต์มนต์คนทราม อย่างที่ปังปอนบอกคือเริ่มต้นจากการสักยันต์ แล้วก็ไหลต่อมาเรื่อยๆเลยนะครับ จนสุดท้ายเนี่ยมัน
ใช่ครับ
มัน มันแบ่งเป็นสองมุม คือมุมของคุณไสยมนต์ดำ หรือว่ามุมของเรื่องราวแบบเนี้ย มันไม่สามารถจับมือใครดมได้ เรื่องราวของความเชื่อโดยขาดสติมันไม่สามารถจับมือใครดมได้ แต่สิ่งที่มันเป็นอยู่นะตามความเป็นจริงของโลกใบนี้ก็คือแน่นอนแหละฮะว่าพี่จอมเขาก็ได้ทำผิดตามกฎหมายบ้านเมือง ก็ต้องรับกรรมในส่วนที่เขาทำนะฮะ
ครับผม
แน่นอนทำอะไรไว้ได้แบบนั้น แต่ก็เชื่อเหลือเกินว่าคนที่เป็นไม่ว่าจะเป็นร่างทรงหรือว่าหมอผีใดๆก็ตามแต่ที่ทำเรื่องราวที่ไม่ดีอ่ะ ผมเชื่อวันวันหนึ่งเขาก็ต้องตกนรกแน่นอน แต่ว่าไม่ได้บอกว่าไม่หมอดูไม่ใช่ไม่ดีทุกคนนะ ผมว่าทุกวงการแหละครับ มันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีรวมอยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นอย่าไปเหมารวมแค่นั้นเอง
ใช่ครับ มันมีทั้งดีไม่ดีครับพี่
ครับ นะ
อา หลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่า อ่า แล้วพี่ปาเป็นยังไงบ้าง คือพี่ปาแกก็หลังจากที่แกไปรักษาที่ ที่วัดอะครับ นุ่งขาวห่มขาวเนาะ แกก็ได้ออกมาใช้ชีวิตประจำวัน คือดีขึ้นแล้วครับ มีครอบครัวอะไร ก็ ก็แฮปปีครับ
อืม ก็ตามนั้น ตามบริบทของแต่ละคนที่จะต้องดำเนินชีวิตและก็ก้าวต่อไปในโลกใบนี้เนาะ
ครับผมใช่ครับพี่
นะครับ วันนี้ขอบคุณปังปอนมาก เอาก่อนจะวางมีฝากอะไรไหมฮะ
ฝากเหรอครับ ก็ไม่น่าจะมีแล้วพี่ เพราะว่าฝากรอบที่แล้วก็ไม่ไหวเลยครับ <chuckles>
ทำไมอ่ะ
โอ้ ล้นหลามเลยพี่
จริงเหรอ
จริงครับ
โอ้ ดีจังเลย ดีจังเลย นะฮะ
โทรมาบางทีก็ขอแบบ อ่า ยังไงนะ ขอคิวล่วงหน้าเลย อะไรอย่างเงี้ย
อ้อ อ้อ อ้อ
<coughs> ก็คือจอง จองคิวไว้แบบ อ่า สถานที่ใหม่อะครับ ที่ ที่ผมบอกพี่อะนะ
อืม ๆ โอเค
ก็ ก็ ก็ฝากหน่อยก็ได้แล้วกัน
อ้าว ได้สิ อา เชิญ
ก็ ครับผม ก็อยากได้อู่สีที่ดี ดูแลรถดีนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ที่ ที่ใหม่ของเรา ไทยสเปซครับ
อืม อยู่ตรงไหน?
หลวงปู่ทวด อยู่แถวหลวงปู่ทวดมหาราชครับ
ครับผม
ทาง ทางจะไปอ่างทองครับผม
อืมโอเค
ก่อนถึงซากเครื่องบินเนี่ยครับ มันจะมีเครื่องบินเก่า ๆ อยู่
อา ๆ ๆ ๆ
ครับผม จะเขียนว่าไทยสเปซครับ มีครบทุกวงจรครับผม
ครับ อ้าว ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะ นะครับ เส้นทางถนนสายเอเชียก่อนถึงอ่างทองนะครับแล้วก็อยู่ใกล้
ครับผม
ๆ กับ เอ่อ หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่
ครับผม ขาขึ้นกรุงเทพนะพี่
นะครับ
ขาเข้ากรุงเทพนะ
ครับ ๆ ได้เลย วันนี้ขอบคุณมากนะ
ครับผม
ได้ครับ ปังปอนด์ขอบพระคุณมาก
เกือบหลับครับพี่ เกือบหลับ
เออ แต่กลับมาได้เนาะ
<chuckles> ครับผม เกือบหลับ เกือบหลับได้ครับ
<chuckles> โอเค ขอบคุณมากนะ
ครับพี่
ครับ สวัสดีครับ
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผี ความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกัน ให้มันตายไปตามตามฉัน